เงี้ย ปึ้ง
น่าได้
อะปึ้งปึ้ง ปึ้ง อะปึ้งปึ้ง ปึ้ง
Alo makcik, alo makcik.
อะปึ้งปึ้ง
Ma. Ngapa?
เงี้ย วันที่สามสิบธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด ปึ้ง อะปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจิกปึ้งจิกปึ้งอะปึ้งจิกปึ้งจิกปึ้งอะปึ้งจิกปึ้งจิกปึ้งจิกปึ้ง อะตึงปึ้งตึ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 งอะปึ้งปึ้งปึ้งอะปึ้ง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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Ma dah.
ปึ้ง
Oh.
หม้อได้ไหมหม้อ
Nó đây
โอ
dah.
้
Chị chị son, chị tức.
แกกระ เตียง
Dạ khả nè.
ฮัลโหลยิ ปึ้ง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  <laughs> มึงเต้นเหมือนหุ่นไล่กา <laughs> เต้นดีๆหน่อยดิ ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งอะปึ้งอะปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> โอ้ฮัลโหลฮัลโหล
Nó to khả năng.
เฮ้ย สรุปแม่กูไปดังลากแม่ ฮัลโหลเฮ้ยมันไม่ได้เบา
Ê, vượt lại lộ đi. Vượt, vượt, vượt.
อันนี้อันนี้
Vượt.
ปึ้ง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 อะปึ้งอะปึ้ง ปึ้ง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 
Mau dah. <laughs> Ngapa?
ปึ้ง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  ปึ้ง
Phải đại mày đi.
ปึ้งปึ้งปึ้ง
Ngapa? Đạp, mừng đà. Vượt lắm. Vượt. Qua tẹt.